สวัสดีจ้า ช่องแม่เทียนกินแซบนัวพี่น้องจ้า พี่น้องมาจ้า ก้อยกุ้งจ้าพี่น้อง แม่เทียนโรยพริกป่น โรยข้าวคั่วไปแล้วค่ะ ซอยหอม อ๋อ แม่เทียนลืมใส่บักนาว วาบ มะนาวจ้ะ มะนาว บีบใส่พี่น้อง เอาหอมเหลืออยู่นิดนึง ใส่เข้าไปอีก คนจ้ะ นี่คน คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ โอ้ย มันจะแซ่บแท้เนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ นะพี่น้อง ชิมด้วย นี่คือผักกระโดนพี่น้อง ผักกระโดน ผักกระโดน ผักกระโดนใหญ่ค่ะ ชิมค่ะ เอามือหยิบเลยเนาะพี่น้อง เบิ่ง นี่ แซ่บหลาย สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เทียนสิพาไปกินก้อยกุ้งเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นนะ ถาดบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ก้อยกุ้งอย่างแซ่บเลย กุ้งสดๆ เลยค่ะ น้ำหลายพี่น้อง กุ้งก็เลยมี 50 บาทได้โจโก้เลยค่ะพี่น้อง ถ้าได้จ่ายเงินเพิ่นอยู่ <laughs> เพิ่นมาบ่เห็น <laughs> นี่พี่น้อง มีหมูย่างด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่เทียนจะกินก้อยก่อนเด้อ กินข้าวเหนียวหนึ่งกระสอบจ้า แม่เทียนได้เฮ็ดได้ไอ้ก้อยกุ้งนะคะ มีพี่น้อง มีผักกระโดนด้วย บางคนสิบ่รู้จักเนาะค่ะ ผักกระโดน พี่น้อง บ้านแม่เทียนมีผักกระโดน ผักกระโดนใหญ่ค่ะพี่น้อง เอิ้นผักกระโดนใหญ่ ผักอีเลิศ ผักติ้วค่ะ ผักบ้านๆ ทั้งนั้นค่ะ เพิ่งไปเก็บมานะคะ สดๆ เลยพี่น้อง ผักสดๆ แต่แซ่บ อันนี้ สะเดา ยอดสะเดาของโปรดมากจ้ะ บักแข้งค่ะ ข่าอ่อนจ้ะ หน่อไม้จ้ะ มาค่ะพี่น้อง มา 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 เดี๋ยวชิมก้อยกุ้งก่อนนะคะ มา มา มาพี่น้อง โอ้ย พุ้นน่ะ ของโจโก้ คำใหญ่ก่อน ผักกะสุดยอด ข่าอ่อน ช้อนซดน้ำพี่น้อง สะใจแฮง กินดิบๆ จั่งซี้ก็ซื้อยามารอเด้พี่น้อง ยาถ่ายพยาธิ <laughs> ต้องเอานอนพี่น้อง ต้องกินยานำ แซ่บแซ่บแซ่บ ยอดพี่น้องค่ะ กะเดา ดูจักจัก เส้นสาใจผัก กระโดน ผักกระโดนกินกับก้อยกุ้งโดยเฉพาะค่ะ ลืมบอกไป บักลิ้นฟ้าแล้วค่ะพี่น้อง จั่งซี้เลย สุดยอดพี่น้อง ชอบ ผักสุดยอดแฮงพี่น้อง ขอโทษพี่น้องผู้มั่ม แม่เทียนบ่อยากลุกไปเอากระดาษทิชชู่มันสิเคิก <laughs> หน่อไม้ สุดยอดพี่น้อง ผักถืกใจหลาย ขาอ่อน ถืกใจอย่างแรง สุดยอด แซ่บพี่น้อง 5 นาทีกว่าพี่น้อง โทรศัพท์แม่เทียนอัปโหลดบ่ได้ไหมค่ะ เกิน 6 ก็บ่ได้ แม่เทียนก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดดิ่ง ปิ้งปิ้งปิ้ง ให้แม่เทียนด้วยไหมค่ะ ขอบคุณจ้า